ตำหรือว่าจะฝานบางๆ แล้วก็ทานกับสลัดกัน
ไร้เม็ดมีประกาย
อ๋อแล้วเปลือกอะไรนะ
ใช่ครับตัวนี้ไร้เม็ด
อันนี้ไรอะไรนะ
ไร้เปลือกพี่
ไรเปลือก
ชิมไหม
นี่ลูกเข้ามาข้างใน
ไม่เอาแม่กินไม่เป็น
เดี๋ยวอ้อ
พ่อกินเป็นนะเนี่ย
ไม่เอา
ไว้
แม่แม่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวไว้มาไหนมามาเร็วเร็วเร็วมามามา
แบบเป็น
นะค่ะ
โอเคได้กัดให้พ่อนะ
ยายังแพงกว่าสตรอเบอรี่ที่ยาขวดหนึ่งพันกว่า
มาเดี๋ยวกินเขาตอนนี้เหรอ อืมอืม
หวานไหม อร่อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่วะเอาแบบ
เปลี่ยนเออแต่ของใหญ่ดีว่า
แต่กระถางใหญ่สองถัง
อันนี้มันร้อยเท่าไหร่นะ
โอ้โห ของฝากของล้อ ฟักทองมินิบอล กะหล่ำปลี
เดลิชลูกเดลิช
ผักปลอดสารพิษ มะเขือเทศราชบุรีดูตรงนี้หน่อยดีกว่า
เออ
เลือกเลยจ้า
ค่ะสดสดจ้า
หวาน
ได้ดีจ้ะ ผักสลัดก็มีนะคะห่อยี่สิบบาท
มะขามกินได้ค่ะ มะขามพ่อพ่อกินมะขามไหม
เหรอเออซื้อไปสิ
อ๋อเขาจะ
ได้นะคะ
เอา
อันนี้ไงใช่อิ่มนี่ไง
แช่อิ่มค่ะ
อันนี้
ลองไหมคะ
อ๋อเขาซื้อผู้ชายจริงนะ
เดี๋ยวเอาเอาเอา
แปรงฟันมาแล้ว
อันเดียวอันเล็กๆก็ได้จ้ะ
เนี่ยแบบนั้นก็มี อ๋อเหมือนกันใช่ไหมลูก
เหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ไปตัดแล้ว
หยิบไปเลยฮะ
หยิบเลยค่ะ
อืม
ถุงเท่าไหร่ลูก
ร้อยเดียวค่ะ
เอาไหมอร่อยปะ หรือเอาเป็นแบบยาแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็มี
อร่อยนะแม่
เออเออเดี๋ยวเอาเห็ดหอมอ๋ออันนี้เห็ดหอมเหรอลูก
อืมเขา โอ้เขาโอเคนะ
เมื่อก่อนฉีดยาไหมลูก
นิดหน่อยค่ะ
เอา
มีบ้างค่ะ
แม่ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราชินี
อะไรแม่อันนี้
มะเขือเทศจะไปกิน
เห็ดหอมเนี่ย
เอาสิเดี๋ยวจะซื้อไป มะเขือเทศราชินี สองถุงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
มีแครอทจิ๋ว
แครอทจิ๋วแครอทจิ๋วเหรอเราต้องไปปอกเปลือกอีกปะ
ใช่
บอกค่ะ
เล็กน่ารักเลย
โอ้ยไม่เอาฉันขี้เกียจปอกเปลือกเอาเอาเห็ดหอมสองถุงลูก
ได้ค่ะ
เกียจปอกเปลือกอ่ะ
ครับปอกก็เลยนิดนึงอ่ะ
อืม นี่ผักอะไรอ่ะอันนี้ถุงเท่าไหร่อะลูก
อ่ายี่สิบบาทค่ะสามอย่างห้าสิบค่ะรวมกันได้
อ๋อสามร้อยห้าสิบ
ผักสลัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นผักสลัด อันนี้ฉีดยาไหม
อ่าอันนี้ไม่ค่ะ
อ๋อสลัดไม่ฉีดหรอคะพี่ เออนั่นน่ะสิเนาะ เอาสามอย่าง
เอา
เอามาใส่เยอะเดี๋ยวไปใส่ถุงก็ได้นะ เอาเมื่อกี้พ่อกินมะขามไปไงอ่ะ
อร่อยอ่ะมันมีมันเหมือนกันใช่ป่ะ
อ๋อเปล่าอ่ะ
เหมือนกันค่ะ
ไอ้สาม
ต่างกันที่ฝักสั้นฝักยาวค่ะ ถ้าฝักสั้นจะโลละร้อยฝักยาวโลละร้อยห้าสิบ
อ๋อ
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 เดี๋ยวดูสินี่กระลำ กระลำกระลำ
อ๋อเนี่ยบีทรูทเนี่ยเหรอ
อันนี้แรดีค่ะ
อะไรนะกินไงเนี่ย
แรดี
แรดิฟ
อ่าทานสดค่ะ
ลวกเหรอ เหรอ
ทานสดทานกับยำส้มตำหรือว่าจะฝานบางๆ แล้วก็ทานกับสลัดก็ได้ค่ะ
อ๋อ ไม่เคยกินเลยอะ
อืม
นี่อะไรอะลูกเนี่ยยาวๆเนี่ย
อ่าแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ถุงละห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ
หาแตงกวาญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ทำสลัดแตงได้ ทานกับ น้ำพริกก็ได้
อืม เอาแค่นี้ก่อนเอาลูกเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดของฝากที่เขาค้อค่ะทุกคน จ้า
ลงก่อนลงเขาค้อใช่ไหมอันนี้
กอดลงเขาค้อมาก็เจอเลยค่ะทุกคน
อ่า
สีทองหวานจับใจโอ้จริงเหรอสีทองหวานจับใจจริงเหรอพ่อคะ
ชิมครับ
ชิมมาอ่ะชิมเอาพ่อชิม
อ่ะพี่เขาชิมเลย
พ่อแม่ชิมเหรอโอ้ยเพิ่งจะแปรงฟันมา
ใช่
ยังไงก็หวานพี่ เป็นกล่องจะเป็นแบบ ไร้เปลือก
แต่อันนี้มันก็สวยดีนะเนี่ย
ก็แล้วแต่ชอบอันนี้ไร้เปลือกครึ่งโลพี่อันนี้ไร้เปลือกหนึ่งโลมีไร้เม็ด ไร้เม็ดมีประกาย
อ๋อแล้วเปลือกอะไรนะ
ใช่ครับตัวนี้ไร้เม็ด
อันนี้ไรอะไรนะ
ไร้เปลือกพี่ ลองชิมไหม
แล้วเปลือกเหมือนมันไม่ลองไม่ลองพอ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 
ชิมแล้วเหรอ อ่ะ
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันแต่ความหวานมันมันสู้ตัวนั้นไม่ได้นะพี่
อ๋อมีเปลือก อะไรหวานป่ะ
อันนี้หวานกว่า
เฮ้ย
อ้าวเหรอเออเอา เดี๋ยวนะ
โอ้บวยบวยบวยนั่นแม่เป็นถุงน่าซื้อเดี๋ยวขอซื้อหน่อย
บ๊วยอะไรอ่ะบ๊วยลืมผัว
นะ
ไหนแม่ไม่เห็นเห็นเลย
มันเพ้นแต่บวยลืมผัวยังไง
นี่ยังไม่ได้เห็นเลยกูก็ลืมแล้วเนี่ย
บ๊วยลืมหัวบ๊วยลืม
ไหนไหนทีนี้เมื่อเช้า อ๋อบ๊วยโอ้โห ขายไงอ่ะ
แล้ว
โลละร้อยครับพี่
เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวตรงเนี้ย
เลือกเลย
นี่ไงอยู่ในถุงก็มีถุงเท่าไหร่อ่ะ
แพ็กเกจก็มีถุงละร้อยเลย
นี่เหมือนกันนี่ไงพ่อ
ถุงละโลครับ
เออเดี๋ยวไปฝาก
เป็นบ๊วยหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เอาอันนี้ก็ได้เนี่ย บ๊วยทุกเม็ดเลยใช่ไหมเอามาสองอย่าง เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
ฮะ
เจอหมาค่ะ หมาน่ารักมาก ไอตัวนี้มันเที่ยวมากเลยค่ะ
มีมะปรางมีมะยงชิดมีไข่มดแดงและมีผักโอ้ยไข่มดแดง
มากเลยนะคะ เตี้ย ผักหวาน
ถู
ไหนขอดูดิหน้าตาเป็นยังไงไข่มดแดงฉันไม่
โน่นอากาศไข่มดแดง
ฉันเนี่ยไม่เคยเห็น
เรียกจ๋า
เช้าอย่ามานะลูกหมา
พ่อเคยกินนะ
นี่ลูกเข้ามาข้างใน
ไม่เอาแม่กินไม่เป็น
เดี๋ยวอ้อ
พ่อกินเป็นนะเนี่ย
ไม่เอา
ไว้
แม่แม่ทำไม่เป็น
เราไว้มาไหนมามาเร็วเร็วเร็วมามามา
แบบเป็น
ไว้
ไม่เอาพ่อ
ไปอยู่หน้าร้านเนี่ย มานี่เร็ว
ผมไปเจอ
มาเร็วมาเร็ว
โหนี่นี่นี่มดแดงอยู่นี่นะเป็นเลย
อื้อหือ
ไปแล้วของนี้เข้ามา
หนูว่าคนลุก
ไล่เข้าไปใช่ไหมหนู
คนลุกมาก โอ้เฉาก๊วยขวาดใหญ่แล้วอ่ะไป
ไปโอ้ไปก็เข้าร้านก็ออกไป
อ่ะหมดแล้วนะกลับนะ
จ้า
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เขาสวยมากเลยลูกพวงเขาสวยมาก
ใช่
ไปส่งของก่อนข้างในก่อนนะ
จ้า มายงชิดทำไมที่นี่มายงชิดเยอะจังเลยนะ ยกถังสองร้อย
เดี๋ยวมันก็จะอมเปรี้ยวหน่อยแต่มันก็จะไล่สุกไปเรื่อยๆ
ถ้าซื้อต้องซื้อขาว
ถึงเย็นนี้ก็ดีกินได้เลย
ต้องไม่ได้
ยังไม่
โอ้
สวน
ได้ล้างเลย ส่วนนี้เขาไม่ได้ฉีดยาเลยพี่
เอาเหรอ
ใช
เหรอ่
แล้วช่วงนี้ถูกถังแค่แค่ร้อยเจ็ดสิบบาท ลองชิมดู
โอ้โหพี่เขาใจดีไม่ได้ฉีดยาด้วยอ่ะ
ค่ะ หวานอร่อย ใช่ ถังเลยพี่อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อืม
ร้อยเจ็ดสิบหวานหวานไม่ได้ลองอะไรเลยค่ะ
อ่ะ
เอาดิ
กี่ถังคะ
เอาถังเดียว
<laughs> หมดเจ้าเยอะนะ
โอ้ยมีกันอยู่สองคน
ถ่ายถูกไหม
คะ
มันจะกินไม่หมดดีถังหนึ่งก็ต้องไปกินได้
ถ่ายรูปได้ค่ะถ่ายเลย
เอาไหม
อืม
มีคนจะกินไม่หมด
อร่อยนะอืมมันสดมากเลย
เลือกเลยเอาแบบที่ไม่แดงอย่างนี้ก็ได้นี่
อืมมือแดงมากเหมือนเลือดเลยอืม
ไม่แดงก็มีค่ะ ขาวๆเทดูเลย
สตรอเบอรี่เขาค้อ
ใช่ ถังเดียวพอไหม
เดี๋ยวดูก่อนอย่างอื่นมีอย่างอื่นไหมเนี่ย
อย่างอื่นมีหลายอย่างไหม
เออเนี่ยแม่อะไรมะยมะยงชิดเหรอ
มะยงชิดอร่อยนะคะ
หรอ
โลละร้อย
อ๋อจะเอาลูกอันนี้ไหมเขาเรียกอะไรวะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อะค่ะ
ขนมเด็กๆก็มีนะคะ ข้างในเลยบ๊วยเยลลี่มีเยอะค่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะดูเนี่ยลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่เหมือนกันไหมดูลูกนี้
ถ่ายรูปไปดูอ่ะ ลูกใหญ่สามร้อย
อ๋อลูกใหญ่สามร้อย
จ้า
อ๋อเป็นใหญ่นะ
อืม
อุ้ยน่ากิน
ใหญ่ไปสามร้อยเทดูได้พี่จะเปลี่ยนใจเอาเป็น
เอาอีก ให้เบรกอะ
อุ้ยใหญ่อ่ะ
ไม่เอาใจได้เอาอีก
เฮ้ย
เอาคืนทำไมเรา
ถังหนึ่งได้ค่ะ แม่ว่าไง
อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ถังอัน
นะ
แม่เอากี่ถัง
นี้ลูกใหญ่
ลองชิมดูค่ะชิมได้
ถังเดียว ถังเดียวแล้วเก็บได้กี่วันก็ไม่รู้เนี่ย
ก็อยู่ได้ประมาณสองวันนะคะสองสามวัน
บอกไม่รู้เลย เห็นไหมกลับไปต้องทำทำทำยอดอีก
กินยอดไปไร
เดี๋ยวไปแบ่งแบ่งกันไง
จ้า
เดี๋ยวไปเอาสองถัง
ชิมดิชิมไม่รู้เลย
อู้ชิมก็เสียนั่นดีโอ้โหของฉันก็เสียยอดต้องไปงานใช้
นะ เนาะ
ไม่เอาแล้ว
เอา
เออไม่ฉีดยาแน่นะ
ค่ะ ไม่ค่ะ
โอเคไปอากาศให้เขานะ
ยายังแพงกว่าสตรอเบอรี่ที่ยาขวดหนึ่งพันกว่า
ไปเดี๋ยวกินตอนนี้เหรอ เนาะ
ให้ปุ๋ยยาแพง
เขาปล่อยให้แม่กัดอีกแล้วพ่อกินต่อนะ
จ้า
อันนี้แบบลูกใหญ่ถังละเท่าไหร่นะอีกครั้งนึง
สามร้อยค่ะ
สามร้อย อืมอืมอืม
อืมหวานไหม อร่อยมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่วะเอาแบบนี้
เปลี่ยนเออของใหญ่ดีกว่า
เดี๋ยวถังใหญ่สองถัง
อันนี้มันร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบ
เดี๋ยวเอาเอาของยาถังใหญ่ดีกว่า ไหนไหนชิมถัง
ใช่มันต่างกันเลยอ่ะ
ใหญ่
เล็กอีกทีดิ ขอขอชิมนี้ชิมหลายลูกจะว่าปะวะ
ไม่มา
เก่งใจเอาลูกเดียว
อ่ะแม่มั่นใจนะมั่นใจ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าอ่าอร่อย
เฮ้ยของเขามันก็หวานเหมือนกันน่ะ
อ่าจิ๋วจิ๋วอ่ะจิ๋วจิ๋วชิมจิ๋วจิ๋วดูอ่ะ
โอ๊ยพอแล้วดูครับดู
ถังใหญ่มันไหน
ไม่มันก็หวานเหมือนกัน
หวานเหมือนกันแต่เพียงเขาต่างกันแค่ไซส์
อืม ลูกใหญ่หวานกว่า
จริงเหรอคะออย
จริง ลูกใหญ่หวานกว่าทำกว่าเยอะเลยอ่ะ
อ่าแล้วแต่คนชอบ
ถ้ามันกินได้ทั้งอาทิตย์ก็จะเอาอีกครั้งอ่ะ
อ่าเอาใหญ่อีกถังนึงเนาะ
เปลี่ยนไหม
หวานอ่ะ
หวานมากเลย
ใช่ มันมีขาวก็มีเลือก
อันนี้ถังใหญ่ฮะ โอ้ถังเล็กได้เยอะด้วยนะ
อืม
เปลี่ยนได้ค่ะ
ถังใหญ่ไหม
เอาถังใหญ่ไหมพ่อ
ใหญ่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนจะว่าปะ
ไม่ว่าเอาใหญ่อีกถังนึง
เออเอาใหญ่ถังนึง อยากจะเยอะซื้อสามถังนะแต่ว่าตัวเองต้องเข้าใจนะพี่กินกันอยู่สองคนแม่ลูกเนี่ย
เนาะ ได้ค่ะ ได้สามสี่วัน
เอาใหญ่ๆสวยๆนะ
สวยนะ
เอาไหนเอาไหนคะ
เอาหมดแล้วเหรอวันนี้แค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ลูก
ใหญ่อ่ะเอาไปหมดซะเหลือสามถัง
นะ ไม่ได้หรอกต้องให้คนอื่นมามั่งเอาถังถังถังนี้อย่างนี้ถังนี้
เอาอีกไหมกินอีกไหม
ไม่ชิมแล้วไม่เอาแล้ว ขอบคุณมากเลยใจดีมากๆเลยอ่ะไป
จ้า แม่ตั้งใจจะมาช้อปปิ้ง
อาพาวถือ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
โอ้โห ทุกคน มานี่นะไม่ซื้อไม่ได้เลยนะจริงๆเราจะกลับแล้วนะแต่เห็นรถคันนั้นเขาซื้อนะเขาบอกว่าสตรอเบอรี่ยกถังนะนี่ตัวเองโอ้โหหวานมากเลยทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะลูกเล็กจริงๆก็หวานนะลูกลูกเล็กเนี่ยร้อยเท่าไหร่นะร้อย
อ่า
นี่
เจ็ดสิบแต่เอ่อลูกลูกใหญ่เนี่ย สามร้อยแต่ว่า
นี่ซื้อร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
ร้านนี้ร้านนี้ร้าน
ร้านอ้อนแสนสุขค่ะ
อ๋อ ร้านอะไรนะ
ร้านอ้อนแสนสุข
อ๋อร้านอ้อนแสนสุขนะคะตรงตรงนี้ท่องเที่ยวบ้านเขาค้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออก่อนขึ้นเขาค้อใช่ไหมคะเออก่อนใครจะไปวัดผาซ่อนแก้วนะแวะแวะตรงนี้ก่อนนะคะมีสองโซนนะโซนข้างในนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ
อ่ะพี่ฝากร้านหน่อยฮะฝากร้านหน่อย
ฝากด้วยนะคะ
ร้านอ้อนแสนสุขนะคะ
อ่าแวะกันมาเยอะๆนะคะอันนี้แม่ผึ้งกับน้องพาว confirm อร่อยหวานชื่นใจจริงๆค่ะสตรอเบอรี่ไม่ฉีดยาด้วยนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนดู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 เยอะมากๆเลยค่ะนะคะนี่เลยสตรอเบอรี่สดๆสตรอเบอรี่เขาค้อสดๆเลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งกับน้องพาวขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายขอตัวไปกินสตรอเบอรี่ก่อน
บ๊ายบาย